ยิ่งคุณรู้สึกว่าความฝันหรือเป้าหมายคุณมันใหญ่มากแค่ไหน ใจคุณต้องใหญ่กว่าเป้าหมายคุณเสียจนครอบครองเป้าหมายนั้นมิดด้าม ใจคุณต้องปราศจากความสงสัย ใจคุณต้องปราศจากความกลัว วันที่ครูปลดล็อกสิ้นซาก และกราฟชีวิตพุ่งขาขึ้นตลอดกาล คือวันที่ครูรู้ความลับนี้ คือวันที่ครูบอกตัวเองว่า กูนี่แหละจะกลืนกินความกลัวให้มลายหายไป แล้วครูจะใช้ความรักความศรัทธาในตัวครูเนี่ยแหละ ลงมือทำวันนั้นคือวันที่ครูตัวใหญ่กว่าเป้าหมายครู การมีเป้าหมาย แต่ตัวใหญ่กว่าเป้าหมาย ทั้งๆที่กูยังไม่ถึงเป้าหมาย มันเบาสบายแบบนี้เหรอ แม้จะไม่มีใครเชื่อรักหรือศรัทธาในเป้าหมายครู แค่ครูคนเดียวแม่งก็พอแล้ว และนั่นแหละครูสร้างมาจากตรงนั้น มีอะไรที่คุณตั้งเป้าไว้แล้วยังทำไม่เสร็จ แล้วคุณทรยศกับเป้าหมายตัวเอง เปลี่ยนไปเกาะเรืออีกลำหนึ่งอยู่หรือเปล่าทำให้เสร็จมันคือของคุณ แล้วใช้ความรักและศรัทธานำทาง และผู้คนจะตามกลิ่นความรักและความศรัทธาในตัวคุณ